สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Better Trade รายการที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมนั้นเลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม efin StockPickUp ค่ะ และวันนี้พบกับดิฉันเช่นเคยนะคะ มนทนัทคงสังกลับมารับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ แล้วก็เป็นประจำนะคะ เราจะพบกับอีกท่านนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับทางด้านของการลงทุนค่ะ ซึ่งเขาก็นั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะ กับคุณวชิรเมษฐ์ ธเนศสถิตพงษ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมธค่ะ
สวัสดีครับหายไปนานเลย
หายไปนานไปพัก
<laughs> เออแบบพักไม่สบายนะป่วยนะ
ไม่สบายนะคะค่ะ กลับมาแล้วนะคะ ก็วันนี้มาพร้อมคำถามเลยนะคะ
อ่า
สำหรับหลายๆคนหลายๆคุณหลายๆคนโอเคหลายๆคนนะคะที่เข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นแต่คนก็ต้องหวังกำไรถูกไหมคะพี่เมธแต่การจะเป็นนักเก็งกำไรที่ดีนี้ต้องทำยังไง
คนอะไรคนเออ ครับ ใช่ใช่ อืม อ่าจริงๆแล้วการเป็นนักเก็งกำไรที่ดีจริงๆแล้วถ้าจะให้ปลอดภัยจริงๆแล้วคือการเก็งกำไรบนบนบนภาพใหญ่
ภาพใหญ่ตามภาพใหญ่ๆใช่ไหมคะอืม
อ่า อ่าใช่สมมุติว่าเราคิดว่า เอ่อหุ้นจะดีหุ้นตัวนี้จะดีในระยะยาวเราก็เลยเข้าไปเก็งกำไรในหุ้นตัวนี้อ่าแต่ว่าเอ่อสิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดโดยส่วนใหญ่เราจะมักจะไม่ค่อยคำนึงถึงภาพใหญ่
ค่ะ อืม อืมคิดว่าสั้นๆเอาสั้นๆก่อน
อ่าพอแล้วคราวนี้มันจะมีปัญหาเรื่องของเวลาเรา เราผิดพลาดหรือเราติดอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืม
เวลาทนเนี่ยมันจะทนไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้คำที่เราได้ยินมาบ่อยมากนะซึ่งซึ่งจริงๆแล้วมันใช้ระยะเวลานะครับตอนแรกพี่ก็เข้าใจว่าการการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันก็จำเป็นต้องมีการของการคัดลอสแต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเรามีการแบ่งแบ่งส่วนหรือแบ่งเงินจริงๆแล้วในการลงทุนแล้วก็เก็งกำไร ในในภาพใหญ่เนี่ยทำให้บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องคัดลอสบ่อย
อืม
บางครั้งคือเราเลือกหุ้นดีแล้วเราค่อยๆทยอยเก็งกำไรอ่ารอ
รอไปอ่า ใช้เวลานิดนึงแหละ
อ่าใช้เวลาในหนึ่งยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าพี่มีเงินสิบบาทพี่อาจจะเก็งกำไรไอ้ตัวเนี้ย ครั้งละบาท
อืม
อ่า บาทแรกนี่พี่เก็งกำไรไปปรากฏว่า ยิงแล้วไม่เข้าเป้าอ่าพี่ก็ยิง
อืม
บาทที่สอง
ค่ะ
อย่างเงี้ยพี่มีโอกาสสิบนัดมันต้องโดนบ้างเหรอวะ
ต้องได้สักรอบนึงแหละ
<laughs> เออหรือหรือบางครั้งพี่ยิงพลาดไปแล้วบางครั้งพี่รอไป สักพักหนึ่งปรากฏว่าไอ้นัดที่ยิงติดติดไว้มันได้กำไรคืนมา
แต่บางทีคนที่พลาดไปแล้วเนี่ยจะแบบเอาออกเลย <laughs> พอแล้วไม่เอาแล้ว
<laughs> เออบางครั้งเราก็เสียดายนะครับบางครั้งเรามานั่งดูโอ้เสียดายเนาะหุ้นตัวนี้เราไม่น่าคัดออกมาเลยโอ้อย่าง
ค่ะ
เอ โอ ที อย่างเงี้ยโอ้สุดท้ายเราไม่น่าคัดเลยเนาะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะมีอารมณ์แบบพวกนี้เจือปน
อืมมันจะมีขึ้นขึ้นลงลงบ้างแหละแต่ว่าถ้าอย่าง
อ่า
เอ โอ ที แบบที่พี่เมย์พูดนี้จริงๆก็เป็นหุ้นที่ระยะยาวเราต้องมองกันในระยะยาวๆจริงๆค่ะแล้วทีนี้อย่างเครื่องมือของเรา
อ่า ใช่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 นะครับ
efin StockPickUp อ่ามีตัวช่วยไหมคะในการเก็งกำไรของสำหรับนักลงทุน
อ่า อ่าจริงๆรอบรอบนี้จริงๆเรามีตัวเก็งกำไรที่ยังไม่ได้สอนนะครับเป็นเกี่ยวกับการนำข้อมูลของการวิเคราะห์พวก
อืมค่ะ
buy buy sell volume นะครับเราจะเอา
อ่ะ
buy sell volume เนี่ยมาใช้งานเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับชื่อว่า สแกน buy sell trend นะ
อื
นะครับ
มอ่า
เดี๋ยวเรามาดูเครื่องมือสักหน่อยดีกว่าว่าเราเลือกอย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยคลิกที่เมนูสแกนด้านบน
อ่า
เราเลือกตัวแรกเลยอันบนสุดนะ buy sell trend scan นะครับ อันนี้ไอ้เครื่องมือตัวนี้โดยธรรมชาติเนี่ยมันจะแบ่งแยกหรือสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ buy sell volume นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องไปทำความเข้าใจเรื่อง buy sell volume ให้เข้าใจก่อนเพราะว่าเผื่อบางคนเนี่ยยังเพิ่งหัด
ยังงงๆอยู่หรือว่าแบบเข้ามาเข้ามาเทปนี้แล้วเอ๊ะอะไรคือ
เอองง
buy อะไรคือ sell
ๆอะไรคือ buy เออใช่ใช่แล้วแล้วส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่มักมักจะเข้าใจผิด
ใช่ค่ะ
เสมอเลยว่า buy volume เนี่ยคือ volume ซื้อจริงๆซึ่งจริงๆเราไม่ใช่เพราะว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีการแลกเปลี่ยนกันมันก็จะต้องเกิดคนซื้อและคนขายพร้อมๆกัน
อ่า อืมอืมค่ะ
ใช่ไหมเกตขายให้พี่พี่ซื้อต่อจากเราอ่ามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้เพราะงั้นจริงๆแล้ว buy sell volume โดยโดยเชิงทฤษฎีจริงๆแล้วมันต้องเท่ากัน
ค่ะ
เพราะงั้นมันจะไม่มีการว่า buy volume มากกว่า sell volume หรอกโดยความเป็นจริง
อืม
แต่ในระบบตลาดหุ้นเนี่ยเราพยายามจำลองเพื่อให้เห็น demand หรือความต้องการของคน เราก็เลยมีการแบ่งแยกกันอย่างนี้ยกตัวอย่างเช่นหุ้นปตทเนาะ เนี่ยเขามีคนวางเสนอขายอยู่สามร้อยบาทที่ราคาสามร้อยบาทเนี่ยมีวางขายอยู่แสนห้า
ค่ะ
อ่า สองร้อยเก้าสิบเก้ามีวางอยู่ห้าแสน
ค่ะ
คราวนี้ถ้า เราต้องการซื้อเลยเราซื้อที่ราคาสามร้อยบาทนะ
อืม
ไปเลยหนึ่งร้อยหุ้นไม่รอละ
ไม่รอแล้ว เพราะว่าถ้าไปตั้งรอก็คือเหมือนกับว่า
ต้องรอ
ต้องรออีกต้องรอคิว
ต้องรออีก รอคิวอีกห้าแสนหุ้น
ฉันรีบ
ซึ่งเราเห็นว่า
<laughs> ฉันรีบฉันต้องการเลย
เออฉันต้องการเลยฉันรีบคือคำว่าฉันรีบเนี่ยคือมันมันหลายอย่างนะหมายความว่าเราคิดว่าราคานี้มันไม่แพงด้วยเดี๋ยวมันจะขึ้นอีกแล้ว
อ่า
ถูกป่ะ
ศึกษาแล้วหุ้นนี้ดีแน่นอน
เออเราก็เลยตัดใจซื้อเลยอ่ะคราวนี้ไอเราก็ต้องเอา concept เนี้ย
ค่ะ
มา ต่อยอด
อืม
หุ้นใดก็แล้วแต่ที่มีเปอร์เซ็นต์ buy volume เยอะๆแสดงว่าไอคนที่เข้ามาซื้อมันคิดว่าราคาเนี้ยไม่แพงหรอก
อื
อ่า
ม
แล้วถ้าเกิดว่า volume ไอตัวเนี้ย มันเกิดเข้ามาเยอะๆภายในช่วงระยะเวลา
ค่ะ
เร็วๆหรือช่วงระยะเวลาหนึ่งเนี่ยแสดงว่ามันต้องคิดแล้วว่าอนาคตอันใกล้เนี่ยราคาหรืออันไกลราคามันจะต้องขึ้นอีก
ต้องไปแน่นอน
อ่าเพราะฉะนั้นหน้าที่ของนักเก็งกำไรก็คือเราก็ต้องหาหุ้นที่มีเปอร์เซ็นต์ buy volume อย่างเงี้ยเข้ามาแล้วเราก็เลือกเขาว่าเก็งกำไร
อ๋อ
อ่าคราวนี้เราก็ต้องไปดูวิธีการใช้เครื่องมือก่อน หลังจากที่เรา เข้าใจเรื่อง buy sell volume แล้วอ่าเราก็มาอันแรกซ้ายสุดเลยมันจะเราต้องติ๊กอยู่ที่ช่องว่าเปอร์เซ็นต์
เข้าใจแล้ว อ่ะ
buy มากกว่าเปอร์เซ็นต์ sell ก่อนนะคือเราอยากได้เปอร์เซ็นต์ buy volume เนี่ยตรงเนี้ยอ่าเนี่ยนะครับอย่างเช่นตอนนี้หุ้นเมเจอร์เนี่ยเปอร์เซ็นต์ buy เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ sell สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอ่อคนซื้อขายสิบหกล้านในสิบหกล้านเนี่ย เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นคนที่ ตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่รออ่า อย่างนี้เลยโดยทันทีนะครับอย่างตัวที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่ว่าโอ้โหมูลค่าซื้อขายสองร้อยเจ็ดสิบล้านเนี่ยยังเป็น เอส ซี ซี เนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือคนเนี่ยเคาะขวาคือคือสับคนที่เล่นหุ้นนะเคาะขวาก็คือราคาเสนอขายมาอยู่ฝั่งขวามือเมื่อกี้ offer อ่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นอาแปะอึ้งสมัยก่อนที่พี่ไปห้องค้าเคาะขวาเคาะซ้ายโยนซ้ายเรียกเคาะขวาโยนซ้ายนะ ก็จะใช้วิธีการเนี้ยนะอันนี้คือการดูคราวนี้สิ่งที่เราจำเป็นต้องต้องปรับจูนมีอะไรบ้างอันแรกเลยติ๊กตรงนี้ อันที่สำคัญนะจริงๆเรามีพี่แนะนำให้ปรับจูนอยู่สองอันนะครับอันแรกเลยก็คือเป็นช่องนี้คือเราเลือกว่าเราจะดูเอาเฉพาะหุ้นอะไรมาดูคือบางครั้งเนี่ย เราเอาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะเยอะมาก พอเอาทั้งหมดเลยเนี่ยมันก็จะมีหุ้นตัวเล็กด้วย
ค่ะ
ซึ่งบางครั้งสภาพคล่องมันต่ำมาก อ่าสภาพคล่องอาจจะต่ำไปไหมอ่าไม่ค่อยมีนัยยะไหมถามว่าตรงนี้มีมีผลยังไงคือมันมีผลต่อเราเลือกง่ายตลาดหลักทรัพย์เนี่ยพยายามจะช่วยงานเราเวลาเราเลือกหุ้นในเซ็ตห้าสิบเนี่ยมันเป็นหุ้นที่ตลาดหลักทรัพย์คัดทุกๆครึ่งปีว่าหุ้นตัวนี้มีคุณภาพดีนะ
อืม
อ่าเพราะงั้นเราก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของพื้นฐานมากนัก
ค่ะ
อ่าก็คือว่าเขาคัดมาแล้ว
ดีแน่นอน
เออก็ประมาณหนึ่ง
ไม่งั้นไม่เข้ามาอยู่ในเซ็ตห้าสิบใช่ไหมคะอ่า
ใช่ใช่ใช่แต่แต่ว่าส่วนใหญ่มาเล่าเล่าให้ฟังเป็นความรู้ส่วนใหญ่มันก็อาจจะมีปัญหาบ้างนิดหนึ่งคือเขาคัดไอ้ตัวที่มันสุดยอดเข้ามาอยู่แต่ว่ามันมันผ่านช่วงสุดยอดมาแล้วมันอาจจะ
อ๋อ
อ่าอนาคตไม่รู้ไง
<laughs> อันนี้อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันถูกป่ะแต่ว่าคือเขามีผลงานดีเราก็เลยเอาเขาเข้ามาติดในเซ็ตห้าสิบถ้าเขายังรักษาผลงานได้มันก็ดีไป
ค่ะ อ่า
แต่ถ้าเขารักษาผลงานไม่ได้ก็ตัดออก
อืม
ก็เอาตัวใหม่เข้ามาอีก
ค่ะ
อ่าเพราะงั้นเนี่ย เวลาเราเลือกหุ้นในเซ็ตห้าสิบหรือในเซ็ตร้อยเนี่ยมันก็คือการกองพื้นฐานโดยธรรมชาติแล้วเพราะงั้นคนที่เป็นนักเก็งกำไรแต่ว่าขี้เกียจอ่านพื้นฐานว่า
อ่า
เราใช้เซ็ตห้าสิบเซ็ตร้อยก็ช่วยได้ระดับหนึ่ง
อ๋อค่ะ
อ่าดีขึ้นเลยโดยทันตานะครับอีกอันนึงเลยที่คิดว่าสำคัญมากๆเลยก็คือตรงนี้ เอ วี จี วี เอ แอล ห้า ในวงเล็บ M บาทเนี่ยก็คือว่ามูลค่าซื้อขายเฉลี่ย
อืม
ห้าวันนะครับมากกว่ากี่ล้านบาทโดย default เป็นสิบล้านแต่ว่าพี่อยากให้เข้าใจอย่างนี้ คือถ้าเราจะพูดถึงการเก็งกำไรเนี่ยให้เราคิดว่าเงินเรายิ่งน้อยยิ่งดี
อืม
เงินที่เราจะลงทุนอย่างอย่าง สิบล้านเนี่ยถ้าเป็นพี่แนะนำเนี่ยนะครับเราก็ควรจะ ซื้อหุ้นหุ้นตัวนี้ถ้าเราตั้งใจซื้อไม่เกิน หนึ่งแสน บาทโอเคโดยธรรมชาติส่วนตัวพี่ใช้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
อ่านะครับ คือถ้าหุ้นตัวใดก็แล้วแต่ที่เราซื้อไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าซื้อขายเฉลี่ยเนี่ยจะปลอดภัยมาก
อ๋อ
เพราะว่า เราต้องเข้าใจก่อนนะเราเป็นคนเก็งกำไรเนี่ย เราไม่ได้เป็นคนทำราคาหุ้น
อ่า
อ่าคือเราต้องเป็นส่วนเล็ก อ่าคือว่าให้ให้คนอื่นเขาพาเราไป เราก็
เราเกาะไป
อ่าเราเกาะไปแต่ว่าไอเราดันเป็นขาใหญ่เราเข้าเขาก็เฮ้ยใครวะอ่าเขาก็รู้สึกเงี้ยไม่ได้อย่างนั้นเราต้องเราต้องเป็นขาเล็กเราก็ต้องแอบเข้าไปนิดเดียว
<laughs> ไปทีละหน่อยก่อนนะคะ
อ่าแล้วเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้สึกกับเราช่างมันเถอะ
อืม
เป็นแค่เห็บเหาเกาะอ่าปล่อยปล่อยไปแล้วกันอ่าอะไรอย่างเงี้ยเอาเรามาเพราะงั้นเราต้องควบคุมการลงทุนการเก็งกำไรเมื่อไหร่ก็ตามที่เราลงทุนเกินข้อจำกัดเมื่อนั้นเนี่ย
อ่า อืม
ผลตอบแทนมันจะแย่ลง
ค่ะ
อืมนะครับเพราะงั้นเนี่ยพี่แนะนำว่าการใช้เครื่องมือตัวนี้ให้เราปรับจูนเนี่ย สองอันนะครับก็คือปรับจูนตรงหนึ่งเลยก็คือเรื่องของหุ้นตรงนี้นะครับอันที่สองเลยก็คือเรื่อง มูลค่าซื้อขายเฉลี่ย
ค่ะ
อ่าคราวนี้หลักการดู นะครับ
อ่า
แต่ก่อนที่จะไปย้ำหลักการดูนะครับพี่แนะนำอีกช่องหนึ่งจริงๆที่มีมาใช้นะครับนอกจากใช้มูลค่าซื้อขายเฉลี่ยแล้วเนี่ยอาจจะใช้ตัว accumulate value นี้ก็ได้นะครับแต่หน่วยเป็นพันบาท
อ่าค่ะ อืม
ซึ่งจะใช้เนี่ยคือดูสะสมภายในวันนี้โดยธรรมชาติเครื่องมือตัวนี้ ควรจะดูแถวๆ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไป สิบโมงครึ่งเพราะว่าถ้าตลาดเพิ่งเปิดเลยเนี่ยมันยังชี้วัดอะไรไม่ได้มันต้องแบบ
เร็วไปใช่ไหมคะ
เออเร็วไปยังไม่ทันอะไรเลยเฮ้ย พี่เมธมาถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ตลาดเพิ่งเปิดมันก็คือเคาะที่
บางคนอาจจะเพิ่งเปิดคอมขึ้นมาอย่างนี้
<laughs> เออคือมันเร็วไปอ่ะต้องรอสักชั่วโมงหนึ่งให้มันแบบเห็นอะไรหน่อยแล้วเราเราค่อยตัดสินใจนะครับเออ
ค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราจะมาพูดถึงหลักการของเครื่องมือตัวนี้กันใช่ไหมคะแล้วก็รวมไปถึง
อ่าเทคนิค
เครื่องมือต่างๆที่จะใช้ร่วมด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าตัวนี้ต้องใช้ร่วมกับกราฟด้วยถูกต้องไหมคะพี่เมธ
อ่าจริงๆถูกถูกถูก ใช่ใช่
จะดูยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามชมกันค่ะ
คล้ายๆแคมป์ลูกเสือครับเวลาคุณไปเข้าค่ายลูกเสือคุณก็คาดหวังว่าคุณไปเรียนรู้การเอาชีวิตรอดจริงในป่าคล้ายๆกันเลยแคมป์นี้ก็คือเราหวังให้คุณเป็นนักเก็งกำไรที่เอาตัวรอดได้จริงในตลาดหุ้น แตกต่างค่อนข้างเยอะมากนะถ้าเราพูดถึงในห้องเนี่ยเราจะได้แค่ความรู้กับวิธีคิดที่เราได้แค่ตรงนั้นเองในห้องนะครับแต่จริงๆการเป็นนักลงทุนเนี่ยมันหมายถึงอะไรครับตั้งแต่คุณตื่นนอนมาคุณต้องวางแผนยังไงเจอเหตุการณ์จริงคุณจะแก้ไขยังไงนะครับตัดสินใจยังไงและเมื่อผิดพลาดคุณแก้ไขยังไง เพราะงั้นเนี่ยถ้าเราพูดถึงในห้องเรียนเนี่ยคุณจะได้ครบหมดและสิ่งที่ผมคิดว่าสำคัญที่สุดก็คือว่าคุณจะได้วิธีการฝึกการตัดสินใจซึ่งโดยธรรมชาติคุณจะไม่ได้ในห้องเรียนคุณจะได้แต่วิธีความรู้ว่าพิจารณายังไงวิเคราะห์ยังไงว่าคุณจะขึ้นจะลงแต่ว่าคุณวิเคราะห์ถูกแต่คุณอาจจะตัดสินใจไม่ถูกทุกๆครั้งที่คุณวิเคราะห์ว่ามันจะขึ้นคุณอาจจะไม่ต้องตัดสินใจซื้อทุกครั้ง อันนี้คือไฮไลท์สำคัญนะครับ จริงๆมีด้วยกันอยู่สี่ส่วนหลักๆนะครับอันแรกเลยคงคงเป็น knowledge หรือว่าความรู้ที่เราให้ก่อนเพราะว่าความรู้เนี่ยมันเป็น exclusive ละอย่างเช่นตัว future เนี่ยเราจะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ได้สอน future ใน eFin School เลยนะครับเพราะงั้นไอ้ตัวนี้ก็จะเป็น exclusive จริงๆที่เราสอนนะครับความรู้รวมไปถึงมันเป็นความรู้ที่ทำให้เราครบกระบวนการจริงๆแล้วผมไม่เคย คนอาจจะไม่รู้เลยจริงๆว่าผมเป็นนักลงทุนมาสิบเอ็ดเข้าปีที่สิบสองเนี่ยเราทำอะไรตั้งแต่ต้นตั้งแต่ตื่นนอนมาเนี่ยเราทำอะไรบ้าง จนกระทั่งตลาดหุ้นปิดไปแล้วเราต้องเตรียมการบ้านยังไงเพราะงั้นเราจะเห็น process ของการเป็นชีวิตนักลงทุนแบบจริงๆครบทุกกระบวนขั้นตอน นะครับอันนี้คืออย่างแรกเลยเป็นเรื่องของเนื้อหาอันที่สองคงเป็นเรื่องของจำนวนคนแหละเพราะว่าใครที่เรียนกับผมจริงก็เราก็จะเจอคลาสกันตั้งแต่เจอกันหลักร้อยเจอกันหลักพันเจอกันหลักสิบแต่คอร์สนี้เจอกัน ประมาณแค่แปดคนเท่านั้นเองเพราะงั้นมันเป็น exclusive เพราะงั้นคุณจะเรียนรู้จากเราเต็มๆคุณจะ interactive แล้วเราจะอยู่กันแบบนานมากเพราะงั้นคุณจะได้เนื้อหาที่แน่นจริงๆนะครับอย่างที่สามเลยที่คุณจะได้คงเป็นเรื่องของเครื่องมือจริงๆแล้วมันจะมีเครื่องมือที่ใครที่ฟังรายการ Better Trade เนี่ยเราจะรู้ว่ามีเครื่องมือที่มัน exclusive ที่คุณใช้ไม่ได้งั้นเราจะมีเครื่องมือแบบ exclusive ซึ่งมีมีมูลค่าหมื่นกว่าบาทเนี่ยให้คุณใช้ด้วย งั้นคุณจะได้เครื่องมือที่ exclusive แล้วนอกเหนือจากนั้นคือเราไปเจอบรรยากาศที่สวยงามชิลสบายมีความสุขด้วยตั้งแต่การเรียนที่มันตึงเครียดแล้วก็อยู่บนบรรยากาศที่ทำให้คุณผ่อนคลาย นะนะครับ ผมคงคาดหวังให้คุณได้เทรดเป็นเทรดได้กำไรแน่นอนนะครับเพื่อเอาไปใช้จริงแต่สิ่งที่สำคัญคือเมื่อผมเรียนรู้มายาวนานเนี่ยจริงๆแล้ว ความรู้เนี่ยเยอะมากแต่จริงๆแล้วนักลงทุนเนี่ยไม่จำเป็นต้องรู้ทั้งหมดนะครับต่อให้รู้ทั้งหมดก็ไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดเพราะงั้นเนี่ยผมจะไม่เน้นท่าเยอะแต่จะเน้นท่าไม้ตายที่ใช้แล้วได้กำไรจริงซึ่งสามารถนำไปใช้กับชีวิตจริงได้ อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้รับ
มาร่วมเปิดประสบการณ์ใหม่แห่งการเรียนรู้นอกสถานที่ ที่จะทำให้คุณเป็นนักลงทุนที่ดีอย่างยั่งยืน Better Trade Exclusive Camp แคมปิ้งอันมากด้วยความรู้และประสบการณ์การลงทุนที่เราจะมอบให้คุณแบบสุดพิเศษ
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการ Better Trade นะคะ ในช่วงที่แล้วเราก็ได้พูดคุยนะคะถึงการเก็งกำไรของนักลงทุนไปแล้วแล้วก็รวมไปถึงเครื่องมือในโปรแกรม
อ่า
efin StockPickUp นะคะ ซึ่งในช่วงนี้พี่เมธจะมาพูดถึงหลักการของเครื่องมือตัวนี้ที่เราดูกันไปในช่วงที่แล้ว
ใช่ใช่
ว่าหลักการของการใช้เนี่ยต้องดูยังไงบ้าง ต้องทำยังไงบ้างใช่ไหมคะอ่ะ
ครับ อ่าก็คืออย่างนี้เราเราเล่าต่อจริงๆน้องเกดก็พูดบ่อยมากสโลแกนเราคือเลือกก็ถูกตัวถูกเวลาเนี่ยนะ
ค่ะ
ราคาเหมาะสมอะไรเนี่ยนะครับซึ่งจริงๆแล้วไอ้เครื่องมือตัวนี้วัตถุประสงค์มันคือการเลือกหุ้นให้ถูกตัวอ่าเพราะงั้นหมายความว่าถูกตัวคือมันไม่ได้บอกเลยว่าต้องซื้อหรือยังหรือไม่ได้บอกเลยว่าไอ้หุ้นตัวนี้มันถูกหรือหรือมันแพงเพราะฉะนั้นเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีอะไรที่น่าสงสัยแล้วคุณก็ต้องหยิบมาดู
ถูกตัวอ่า อืม ค่ะ
อ่าอันนี้เราพูดถึงไอ้หุ้นตัวนี้ที่มันน่าสงสัยแล้วต้องหยิบมาดูเนี่ยมันก็จำเป็นต้องดูอะไรบ้างนะครับโดยธรรมชาติเราก็จำเป็นต้องดูร่วมกับกราฟ
อ่า
นะครับ
กราฟ
ร่วมกับกราฟ คราวนี้เดี๋ยวพี่ติ๊ต่างนิดหนึ่งนะสมมติว่า เออ อ่าพี่จะ ต้อง เรียก กราฟขึ้นมาเสริมสักนิดหนึ่งอ่า กราฟในนี้นะครับพี่แนะนำว่าให้เรา เอ่อ
ใช้
buy sell volume นะครับอ่าต้องใส่ indicator buy sell volume ซึ่ง indicator buy sell volume เผื่อบางคนยังไม่ได้เรียน ต้องดูเทปเก่าๆนิดนึงนะครับ add แล้วเลือก data ครับอยู่ในนี้เลย buy sell volume ตัวนี้เนาะ
ค่ะ
ใส่เข้ามาด้วย เสร็จแล้วพอเราเก็งกำไรเราก็ต้องดูกราฟภาพเล็ก อ่า รายห้านาที เสร็จแล้วเราก็ต้อง เดี๋ยวก่อนนะ เราแนะนำให้จัดหน้าจอนะครับว่า
ให้มันอยู่ในหน้าจอเดียวกันเพื่อที่จะได้ไม่งงถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องจริงๆไม่ใช่ไม่งงอย่างเดียวคือมันเร็วดีในการตัดตัดตัดสินใจนะเพราะว่าหลักๆแล้วเราก็ดูอย่างนี้อ่าอย่างเงี้ยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
ค่ะ
เราก็มานั่งดูอย่างเงี้ยครับอ่าพี่ให้ดูตัวอย่างหุ้น เอ ซี ซี ก่อนเลย อย่างเงี้ยหุ้น เอส ซี ซี เราดูกราฟรายห้านาทีใช่ไหม
ค่ะ
หุ้น เอส ซี ซี เนี่ยเหมาะสมแล้วล่ะ นะครับคือพอเปิดตลาดปุ๊บ ตอนนี้หุ้น เอส ซี ซี นะครับมี buy อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็มาดู volume ก่อน เนี่ยห้านาทีห้านาทีเนี่ยมีคนเคาะซื้อล้วนๆเลยที่ อ๋อนี่ราคาปิดเมื่อวานตอนเย็นนะครับแต่เมื่อวานตอนเย็นเนี่ยก็มีคนซื้อไปแล้วล่ะมั่นใจมากนะ ซื้อไปสี่โมงสิบเมื่อตลาดปิดวันก่อนหน้านะครับซื้อไป หนึ่งแสนหกหมื่น กว่าหุ้น มาวันนี้หุ้นตัวนี้ครับ ตั้งแต่ตลาดเปิดมาเนี่ยยังถูกซื้อเรื่อยๆเลย อ่าเนี่ยสี่ร้อยแปดสิบนี่ก็ถูก
อืม
คือเราดูที่ indicator เนี่ยจะเป็นสีส้ม ข้างล่างสีส้มคือ buy volume
ค่ะ
คราวนี้ไอ้เครื่องมือตัวนี้มันบอกว่าตอนนี้สัดส่วน buy sell volume มันอยู่เท่าไหร่เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาไล่ดู กราฟเป็นรายนาทีว่าตอนนี้ buy volume เยอะไหม อย่างจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิด buy volume มันยังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยต่อเนื่องเป็นแท่งสูงๆนะครับเสร็จแล้วก็ขึ้นต่อเนื่องเนี่ยถือว่าดี อ่าอย่างเงี้ยถือว่าดี
อืม
นะครับแต่ว่าเทคนิคที่สำคัญจริงๆแล้วเนี่ยเราต้องดูหุ้นที่มีการเปลี่ยนตำแหน่ง ของ อ่า ranking อย่างเช่นตอนนี้ครับ พี่จะให้เราดู ตอนนี้ เอส ซี ซี เนี่ยมันติดอยู่ลำดับหนึ่งอยู่ด้านด้านบนสุดตอนนี้เราก็ต้องมาดูตัวล่างๆตอนนี้ที่พี่สนใจเนี่ยพี่จะสนใจพวกตัวล่างๆอย่างเช่นสผ ซี พี โอ เอ็กโก โรบินสัน ซี พี เอ็น เนี่ยครับคือพี่ดูว่าไอ้พวกตัวล่างๆเนี่ย ตัวไหนที่อยู่ดีๆมัน กระโดดขึ้นมาข้างบนอ่าคือตัวไหนกระโดดปุ๊บ
กระโดดขึ้นไปอืม
หยิบดู
ค่ะ
ตัวไหนกระโดดปุ๊บหยิบดู ถ้าเกิดว่า หยิบดูแล้วปรากฏว่าเห็นราคานี้นะครับนี่เป็น buy volume อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วมีการย่อตัวลงมาเนี่ย
อืม
นะครับเราก็ต้องใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่ง มิกยังไม่ครบ พอดีหน้าจอที่สอนพวกเราเนี่ยนะครับมันจัมโบ้มากคือเขาปรับให้ฟอนต์ใหญ่มากนะครับเพื่อว่าที่ว่า คนดูจะได้เห็นโอ้จัมโบ้จังเลย อ่าอย่างนี้ อย่างให้เราพี่ให้เราดูอย่างนี้นะครับก็คือตอนนี้ เอส ซี ซี เนี่ยที่เป็นลำดับหนึ่งเนี่ยนะครับ ในขณะที่เราพูดอยู่เนี่ยมีคนเคาะซื้อกันเลยทีเดียวแต่ว่าไม่ได้มีใครดูกับเรานะ <laughs> เพราะว่าเราบันทึกเทป ก็อย่างนี้ก็ เอส ซี ซี นะครับมันเนี่ยอ่าหนึ่งเลยเราดูว่าเขาถูกซื้อในช่วงรายนาทีเนี่ยต่อเนื่องนะครับแล้วก็มีคนพยายามจะซื้อมากเลยแล้วก็เคาะเลยไอตอนช่วงที่ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยคือมีคนเคาะแล้วก็ซื้อต่อเนื่อง buy volume คิดว่าไม่แพงแล้วก็ซื้อซื้อซื้อตลอดแล้วก็ volume เข้ามาผิดปกติแล้วล่ะแล้วก็เราก็พิสูจน์ตรงนี้ สี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยค่อนข้างคนซื้อค่อนข้างเยอะ
ค่ะ
แล้วตอนนี้เราเห็นไหมว่าราคากำลังเริ่มไปละเรามีสองทางเลือกนะครับเวลาเราซื้อเก็งกำไรเนี่ยหนึ่งเราต้องแบ่งเป็นสองไม้นะ ไม้แรกเนี่ยเราก็คงเข้าพร้อมกับคนส่วนใหญ่ที่เข้าแหละ
ค่ะ
ก็คือเข้าแถว สี่ร้อยแปดสิบ หลังจากที่เราเห็นนะครับ
อืม
ไม้ที่สองเนี่ยเราต้องเผื่อว่าเข้าไปแล้วเนี่ยราคามันเกิดลง อ่าเพราะงั้นเราก็ต้องเตรียมซื้อไม้ที่ต่ำกว่า สี่ร้อยแปดสิบ เพื่อให้ต้นทุนได้เปรียบคนส่วนใหญ่อ่าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราก็จะดูตรงนี้ งั้นโดยหลักการนะครับเรามีเครื่องมือ buy sell trend scan เนี่ยเพื่อเป็นเครื่องมือในการเลือกหุ้นให้ถูกตัวโดยที่เราวิเคราะห์จาก คนที่เข้ามาซื้อทำให้ buy volume เนี่ยเพิ่มขึ้นในสัดส่วนที่รวดเร็วกว่าปกติ
ค่ะ
นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไปพิจารณาที่กราฟรายนาทีอาจจะใช้ ห้า นาทีก็ได้ใส่ indicator buy sell volume เข้าไปเพื่อดูว่าในช่วงนาทีนั้นๆเนี่ยมีคนที่จะพยายามเคาะซื้อ เอ่อ volume ที่เยอะกว่าผิดปกติไหมคือไอ้ buy sell volume อันตรงเนี้ยมันจะบอกแค่ภาพรวมแต่มันไม่รู้ว่าในแต่ละช่วงเวลา ที่เราสำคัญก็คือว่าเราอยากได้แท่งอย่างเงี้ยคือสังเกตแท่ง volume มันจะเป็นแท่งเตี้ยๆเสร็จแล้วก็มี volume กระโดดขึ้นมาเป็นช็อตๆแล้วเวลาที่ volume กระโดดขึ้นมาเนี่ยมีสัดส่วนของแต่ buy volume เนี่ยต่อเนื่องกันทุกช่วงเวลา เราจะเห็นว่าหุ้นตัวนี้มันมีเมื่อมี buy volume ต่อเนื่องนะครับน้องเกดลองสังเกตว่าเมื่อมี buy volume ต่อเนื่องสักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเนี่ยราคาก็จะปรับตัวเพิ่มขึ้นแหละ เพราะว่าเนี่ยมันมี buy volume แท่งแรกเนี่ยนะครับก็คือ สิบโมงยี่สิบห้า จริงๆตอนแรกมีน้อยๆก่อน สิบโมงยี่สิบ สิบโมงยี่สิบห้าเนี่ยเริ่มเยอะละ
ค่ะ
หลังจากนั้น volume หายไปเสร็จแล้วก็กลับมาที่ สี่ร้อยแปดสิบ ตอนนี้ราคาเริ่มขึ้นแล้วเอาแท่งเนี่ย
อ่า
อ่าแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นอีกแล้วราคาก็ปรับตัวสูงขึ้นอีกจริงๆเราอยากได้หุ้นที่อย่างเงี้ยครับคราวนี้หน้าที่ของเราคือดูแล้วเราก็ต้องพยายามเข้าให้ได้แท่งแรกหรือแท่งที่สองของ volume ที่มีความผิดปกติ อ่าคือ
อืมค่ะ
อย่างวันนี้คือผิดปกติตอน สิบโมงยี่สิบห้า แสดงว่า สิบโมงยี่สิบห้า เนี่ยเราต้องเริ่มจับตาเขาแล้วเมื่อมี volume เข้ามาเยอะๆอีกอ่าอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับตอน สิบโมงห้าสิบอย่างเงี้ยมัน
ค่ะ
คือช่วงนี้เราต้องเคาะซื้อแหละ อ่าอย่างเงี้ยตัวที่อาจจะแบ่งเป็นสองไม้หรืออะไรเงี้ยครับเสร็จแล้วเนี่ยครับหุ้นก็ขึ้นไปแล้ว
อืม
สี่แปดสี่ คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่า <laughs> ทุกคนได้ตั้งเป้า
ไว้ที่เท่าไหร่
ไว้ที่เท่าไหร่อ่ามันก็จะมีพวกสิงห์เดทเทรดสองช่องเลยขายละซื้อ สี่แปดศูนย์ เนี่ยพี่เข้าใจว่า สี่แปดสี่ เนี่ยรอขายละ คิดพอแล้วเออเออมันก็มีนะมันก็มีคนอย่างนี้นะ
พอแหละ
ได้เกือบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ บางคนพอละพอละอ่าก็มีอย่างนี้ในขณะเดียวกันเนี่ยพี่แอบเห็นเนี่ยหุ้นโฮมโปรเนี่ยมัน
ค่ะ
change ตำแหน่งเดี๋ยวพี่ให้ดู ในขณะเดียวกันเราก็แอบเห็นหุ้นโฮมโปร change ตึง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 รอโหลดนิดนึงนะ นานเชียว แอบดู volume ก่อนจริงหุ้นโฮมโปรเนี่ยมีคนเคาะขวารัวๆเลยที่แปดบาทยี่สิบตังค์
อืม
แต่จริงมาจากด้านล่างนะวันนี้นะ พอเมื่อกี้พี่เห็นมาอยู่ด้านล่าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมัน change ขึ้นมานะครับ เนี่ยพี่ก็มาดูอ่าอันนี้เลยเห็นไหม อันนี้เราดูอย่างนี้กันนะสถานการณ์เราอยู่กันนะครับตอนนี้หุ้นโฮมโปรเนี่ยก็คือตอนแรกเลย สิบโมงสิบนาทีนะครับมีเคาะสวนทางกันไปมาต่อสู้กันรุนแรงมากคือ buy volume เนี่ยประมาณล้านสอง sell volume เนี่ยล้านสองเหมือนกันแทบจะแบบพอๆกันเลยครึ่งๆหลังจากนั้นเนี่ย
ล้านสอง
ราคาก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากแปดบาทห้าสตางค์แต่ว่า volume น้อยมากนะอันนี้สองแสนอันนี้ยังไม่ค่อยมีนัยยะ
อื
สุดท้ายมามีนัยยะจริงๆเนี่ยคือตอนช็อตนี้ช็อตตอน สิบโมงห้าสิบ เออเป็นอะไรนะ สิบโมงห้าสิบ เนี่ยเมื่อกี้หุ้น เอส ซี ซี ก็ซื้อตอน สิบโมงห้าสิบ นะ อาจจะมีการนัดหมายกันว่าซื้อ เอส ซี ซี ด้วยซื้อ Home Pro ด้วยตอน สิบโมงห้าสิบ อาจจะเป็นฤกษ์มงคล นะครับก็มีการเคาะซื้อกันอย่างเงี้ยเราเริ่มมีนัยยะแล้วเฮ้ยแปดโมงยี่สิบ แปดบาทยี่สิบเว้ยมีการเคาะเนี่ยอ่าเงี้ยอย่างนี้เราต้องจับตานะ
ค่ะ
เราคิดว่า คิดว่าต้องซื้อแล้วล่ะ
อืม
ถ้าถ้าราคาตอนนี้แปดบาทยี่สิบเนี่ยเพราะว่ามันมีส่งสัญญาณมาอีกครั้งหนึ่ง ที่ volume ผิดปกติ buy sell volume ตอน สิบเอ็ดโมงห้านาทีอ่าเพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องซื้อแหละ
อืม
อันนี้ ตอนซื้อเนี่ยเราก็เหมือนเดิมซื้อแปดบาทยี่สิบไปก่อนไม้หนึ่ง เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ไปซื้อล่างๆอีกไม้หนึ่งอาจจะแปดบาทห้าสตางค์ถ้าได้ก็เอาไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
ค่ะ
อ่าอย่างนี้เป็นต้น
อืม
นะครับเราก็ดูตรงนี้
อย่างนี้มีข้อจำกัดไหมคะพี่แม่ว่าโอ๊ยคนที่ใช้เครื่องมือตัวนี้นะต้องนั่งหน้าคอมพิวเตอร์ตลอดเวลาเพื่อที่จะดูว่า
เออ
ห้านาทีขึ้นเท่าไหร่โอ้อีกห้านาทีไปไหนแล้วใช่ไหมคะ
เออ ถูกต้องเลยอันนี้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจำเป็นเมื่อคุณตัดสินใจใช้เครื่องมือตัวนี้เมื่อไหร่แล้วถ้าเกิดคุณกำลัง ทำงานหาเงินด้วยด้วยอาชีพหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ใช้เงินทำงาน เราตัดสินใจว่าทำงานหาเงินแล้วล่ะ
อืม
ก็เฝ้าหน้าจอนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ที่สำคัญ
ค่ะ
คราวนี้ สิ่งที่สำคัญกว่านั้นเลยนะครับจริงๆแล้วอยากให้พวกเราไปดูเรื่องของ สัดส่วนในการเทรดแล้วก็
ค่ะ
เราอย่าไป ฝืนหมายความว่า ถ้าเกิดสภาวะที่ตลาดเราคิดว่าตลาดภาพรวมยังดีอยู่อ่ะพี่คิดว่าเราพยายามหาหุ้นที่เปอร์เซ็นต์ buy มากกว่าเปอร์เซ็นต์ sell แล้วเก็งกำไรเนี่ยก็เป็นเรื่องที่ที่ควรจะทำนะครับ
ค่ะ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ เราเนี่ยนะครับเกิดสภาวะตลาดโดยรวมไม่ดีเนี่ย
อืม
จริงๆแล้ว ไอ้วิธีการนี้มันก็จะมีโอกาส สำเร็จในต่ำ
อ
อ่าจะมีโอ๋กาสสำเร็จต่ำคราวนี้โดยธรรมชาติคนที่เป็นนักเก็งกำไรโดยธรรมชาติควรจะมีการ
อ
ตั้งเงื่อนไขพื้นฐานอันนี้อันนี้สอนสอนเพิ่มนิดหนึ่งสมมติสมมตินะ คำว่าตั้งเงื่อนไขพื้นฐานสมมติ ซึ่งเงื่อนไขพื้นฐานเนี่ยเราควรจะอ้างอิงสภาวะตลาดโดยรวมอย่างเช่นสมมติเราอ้างอ้างอิงสภาวะเซ็ตเพราะว่าเวลาเซ็ตดีอ่ะหุ้นอะไรมันก็ดีไปหมด
ค่ะ
สมมติว่าเราใช้เส้นค่าเฉลี่ยก็ได้เส้นหนึ่งสมมติเราเป็นนักเก็งกำไรนะครับเราอาจจะแบบตั้งสภาวะหนึ่งขึ้นมาเช่น สมมุติว่า เรากำหนดเส้นค่าเฉลี่ยสิบวันก็ได้ แล้วเราก็ เปลี่ยนจากราคาโค้ชตัวนี้อันนี้ เอาเป็นราคาไฮมาทำเส้นค่าเฉลี่ย หมายความว่าเราเอาจุดสูงสุดของแต่ละวันเนี่ยมาทำนะครับเป็นเส้นค่าเฉลี่ย เพิ่มความหนานิดหนึ่ง เพื่ออะไรอ่ะพี่ให้เราดูซูมก็แบบฟึบ หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เซตเนี่ยนะครับมันอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นอย่างเงี้ยคือเราเป็นนักเก็งกำไรนะครับ
ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเนี่ยเราก็ควรจะเก็งกำไรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เขาอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยแสดงว่าเราต้องเลิกเก็งกำไร
อื
อ่
ม
เราก็จะได้ไม่ต้องใช้เครื่องมือตัวนี้ทุกวัน
โอ้
อ๋อมีวันหยุดด้วย
มีคนพักด้วย
<laughs> พักบ้างเออถ้าเกิดวันไหนเราเสียเปรียบเอ้ยเราไม่เล่นดีกว่าว่ะอ่าเล่นวันที่มันได้เปรียบ
อืม ค่ะ
อ่านี่ก็เป็นหลักการนะไปประยุกต์ใช้
อืมค่ะก็เป็นเครื่องมือเก็งกำไรเก็งกำไรนะคะที่พี่เมธนำมาฝากเราในวันนี้นะคะคือเงื่อนไขของเครื่องมือตัวนี้เนี่ยก็อย่างอย่างแรกที่เราต้องบอกกันนั่นก็คือต้องมีเวลามานั่งติดตามตลอดเพราะว่าอย่างที่พี่เมธให้ให้ใช้ประกอบด้วยกันก็คือกราฟถูกไหมคะ
อ่า อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
กราฟรายห้านาทีต้องเป็นรายห้านาทีด้วยนะคะเพื่อที่จะดูความเคลื่อนไหวในการซื้อขายของหุ้นตัวนั้น
ใช่ ใช่ใช่ ครับ
นะคะรวมไปถึงเครื่องมือตัวนี้นะคะ หาหุ้นได้แต่ไม่ได้ว่าต้องซื้อทันที
อ่า ซื้อเลย อ่าอันนี้สำคัญมากถูกต้องเดี๋ยวกลัวว่าไปดูเฮ้ยสแกนเชนติดปุ๊บซื้อเลยเจ๊งเลย
เอาเลย เคาะเลยนะ
<laughs> อันนี้ไม่ได้นะอันนี้
<laughs> ก็ต้องดูหลายๆอย่างประกอบกันด้วยนะคะในเรื่องของกราฟอย่างแรกเลยเราก็ดูราคาด้วยว่าราคาณตอนนั้นเนี่ยโอเคเรารับไหวไหมนะคะ
ห้ามเลย อ่าใช่ ใช่ ถูกถูกถูก
โอเคก็เป็นเรื่องราวดีๆนะคะที่พี่เมฆนำมาฝากเราในวันนี้นะคะเหมาะสำหรับนักเก็งกำไรหลายๆคนนะคะนำไปประยุกต์ใช้ได้นะคะในการซื้อขายของคุณเองนะคะแต่วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะก่อนจากกันไปค่ะต้องขอขอบคุณ
ครับ
efinancethai dot com efin StockPickUp เลือกหุ้นให้ถูกตัวถูกเวลาราคาเหมาะสมด้วยโปรแกรม efin StockPickUp eFin Trade Plus วางแผนการลงทุนแก้ปัญหาการซื้อขายสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน วันนี้เราสองคนและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ